สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับวันนี้สวัสดีตอนเช้าๆเนาะครับเนาะอ่าวันนี้ก็ อีกวันหนึ่งเนาะอ่าวันที่เก้านะครับเนาะอ่าวันนี้ก็อยู่ร้านอยู่ครับตอนนี้โอ้โหกำลังจัดหมูอยู่ตอนนี้นะกำลังจะหั่นหมูซอยหมูเนาะแต่ว่าสั่งหมูอ่ะสั่งห้าสิบโลเอามาให้ผมตั้งร้อยห้าสิบโลโอ้โห แม่เจ้าคุณทำยังไงจะขายหมดเนาะ โอ้นี่นะครับหมู หมูเต็มร้านไปหมดเลยครับข้างหลังผมก็หมูอีกครับนี่หมูหมูเต็มไปหมดเลยนี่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 เนื้อหมูเต็มนี่เป็นร้อยกว่าโลเนาะอ่าอยู่ในถังอีกโอ้โหพระเจ้าจอร์จมันยอดมากนะครับเนาะสั่งแค่ห้าสิบเอาให้เป็นร้อยเลยทีนี้นะทำยังไงจะขายหมด เอฟ ซี ซื้อช่วยผมหน่อยนะครับ เอฟ ซี ถ้าใครอยากทำโรงทานเนาะครับเนาะอ่าก็ประสานงานติดต่อมาหาผมได้ถ้าใครอยากอุดหนุนหมูร้านผมนะครับเนาะเพื่อจะเอาไปทำโรงทานที่วังปู่ปาริจิตก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเนาะวันนี้อาจจะยังไม่ไปเดี๋ยวขายหมูหมดซะก่อนเดี๋ยวจะไปหาถ่ายคลิป เอฟ ซี ดู เดี๋ยว ก็รอรอรอส่งหมูซะก่อนนะเดี๋ยวก็รอรับโทรศัพท์จาก เอฟ ซี เผื่อ เอฟ ซี จะซื้อหมูช่วยเนาะเพื่อจะเอาไปส่งอยู่ที่นาลุงพลหมูอย่างน้อยๆก็ให้ละลายออกนิดนึงก็ยังดีให้มันแวบไปหน่อยนิดนึงเดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูแต่ว่าตอนนี้ยังไปไหนไม่ได้ ต้องรอรอขายหมูให้เกือบหมดซะก่อนนิดหน่อยก็ยังดีอ่ะแล้วจะได้ไปถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูครับผมยังไงก็ฝากร้านหมูเสี่ยบอยหมูสดไว้ด้วยนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะถ่ายบรรยากาศให้ดูครับ โอ้โห หมูมาใหม่ๆเลยครับนี่อ่าหมูสะโพกเนาะอ่า ซี พี อย่างดีครับนี่มาเมื่อเช้านี่นะไอเห็นเล็กๆนี่เจ็ดสิบกิโลนะครับนี่อ่าถุงหนึ่งนะถุงหนึ่งก็สิบกิโลใช่ไหมสิบโลแล้วอ่ะสิบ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 ก็เป็นเจ็ดเจ็ดสิบกิโลแล้วนี่อ่าอันนี้ก็จะเป็นไก่ครับนี่อ่าไก่อ่า ยังไม่พอนะทีนี้นะ อยู่ในนี้ก็มีอีกทีนี้นะอ๋อ ทำไงจะขายหมดทีนี้นะเนื้อสะโพกครับนี่ เนื้อสะโพกอ่าเนื้อสันล้วนๆเลยครับนี่โอ้โห เอฟ ซี ครับ อ่ายังไงถ้าใครอยากได้เนื้อหมูนะครับเนาะอ่าเนื้อหมูเพื่อจะไปทำโรงทานที่วังปู่ปาริจิตก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ สี่ เก้า เก้า ห้า เจ็ดย้ำนะครับเนาะศูนย์ แปด ห้า เจ็ด สี่ สี่ เก้า เก้า ห้า เจ็ดช่องเสี่ยบอยหมูสดบริการรับหั่นด้วยนะครับนะเพิ่งล้างเครื่องเสร็จเนาะเครื่องเครื่องนี้จะเป็นเครื่องบดอ่าเครื่องซอยสไลด์หมูเนี่ยแหละครับเนาะเอาไปผัดเอาไปทอดได้หมดทุกอย่างเนาะครับเนาะอ่าซื้อปุ๊บแล้วก็หั่น สไลด์ให้ด้วยแล้วก็ไปส่งนู่นที่นาลุงพลให้ด้วยนะครับเนาะอ่าวันนี้ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเนาะอ่าอุดหนุนหมูเข้ามาอ่า ให้ผมเอาเข้าไปส่งอ่าอยู่ที่ทุ่งนาเนาะครับเนาะอ่าอาจจะไม่เยอะอาจจะไม่มากก็เล็กๆน้อยๆผมก็ไปส่งให้นะครับเนาะอ่าขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับเนาะทางอ่ากทมคุณป้าคำพาเนาะคุณป้าคำพาก็อุดหนุนผมเมื่อวาน ก็อุดหนุนอีกวันนี้ก็อุดหนุนหมูผมอีกเนาะอาอาจจะไม่เยอะอาจจะไม่มากแต่ว่าทำตามกำลังเนาะแต่ให้ผมก็เอาไปให้อ่าพ่อออฟเมนิมเพื่อไปทำโรงทานอยู่ที่วังปู่ปาริจิตแต่ว่ามันก็ยังเหลือเยอะอยู่ทำไงมันจะหมด <laughs> อันนี้ก็ตั้งเจ็ดสิบแปดสิบโลเนาะอ่ายังไงนี่ครับนี่อันนี้ก็ถุงละสิบสิบสิบเป็นเจ็ดสิบเนาะอ่าก็จะมีไก่ด้วยมีแค่นี้แหละเดี๋ยวให้มัน แวบไปหน่อยนิดนึงเดี๋ยวจะไปหาถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ดูนะครับเนาะอ่ายังไงก็ฝากร้านหมูผมด้วยนะครับอ่าอย่าลืมติดต่อเข้ามาครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามครับ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ